สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มื้อนั้นสิไปไส
เป็นไงไข่มดแดง
มื้อนี้เฮาบ่ได้มาแย่ไข่มดแดง
หึมาอย่างบ่
เฮามาเกาะติดแม่แล่ แม่แล่แย่ไข่มดแดงพี่น้องมื้อนี้ เฮานำแม่แล่มา เพราะว่าตากล้องเฮาไปขวัดทานมื้อนี้ บ่าวไวอินดี้ไปขวัดทานเลยบ่มีผู้ไทยเคาะคลิปให้เฮาเฮาก็เลยติดตามแม่แล่ด้วยที่ว่าเขาถือกล้องมาเนาะ ถ้าแม่นว่ามาไว้บ่ไปขวดทานเฮากะสีแย่คือกันไก่มดแดงเนาะ สบายดีน้องวิ
สบายดี
ป้าเฮานำลังแม่แล่ไปได้เลยบัดนี้เนาะ ฝากติดตามส้มเด้อพี่น้องเบิ่งว่าสิได้ไข่มดแดงลายปานใดมื้อนี้แย่รอบแรกของปีเลยล่ะเนาะน้องวิ น้องวิถือแฮงซอยแม่มื้อนี้ มื้อนี้น้องวีถือขากล้องซอยเนาะ <coughs> รอบมื้อนี้สิพาพี่น้องไปรอไห้ รอถงไห้ถงหน้าเนาะ มื้อนี้สิไปผ่านต้นมะกอกอยู่บ่เนาะ ถ้าผ่านต้นมะกอกเฮาสิเก็บมะกอกเลย อะไรมะกอกอยู่ด้านหอมีอยู่ มาแล้วเขาไปบ่ อยู่ทางผูมีอยู่เนาะทางหน้าเออหนุ่มไปทางผู แต่มันเป็นแป้นนะนี่มันบ่ทันงัวดอกเนาะ ฮะ อืม มีไข่อยู่ ปีนี้เฮามา รอบแรกเลยเรื่องนี้เนาะ ยังไม่ได้ขึ้นโคกยักเถื่อเลยปีนี้ มีแต่ไปหันไปหนีไปหนีไปหันไปหันไปหนี เลยไม่ได้ขึ้นโคก
อยากกินไข่มดแดง
ไป อย่าไปทางนั้นมดแดงสิครบไปทางพี่
ยังคิดตัว
อืม
ไปจนหอดหน้า
หึ
ไปจนหอดหน้า
เขาไปหอหน้าให้อยู่บ่อย่ามันขำก่อนได้น้อง
ที่ทำก่อน
ทำก่อนวะลูก
อยู่ ก็ข้ามดอก ยังแลนไปทางผุนก็แล้วเลย
จักความในอะไร
มันทำดอกหน้าเขาก็บ่ได้ใกล้บ่ลูก
แม่เสือ
เสือเป่า
<laughs> เสือปู เสือปังเสือปู
อืม
เสือเสือ
เสือเป้า
เสือเป่า
อีเป้าเนี่ยมันอะไรคือเสือ
อืม
เออ ลายมันก็เป็นหมาคือเก่า
แม่มามาจอก
อืม
แม่มาป่ามาป่า
โอ้ยสู้ๆนะบ่
เออห้าอย่างกับมาป่า
ตรวจสอบมึงดู มีจะใคร
ได้เลยบ่ คือปลาเป่าซะ
เติมมึงดูลูก
นี่อยู่
โอ้ยบ่มีพอดีนะ
เฮ้ยพอไข่
อืม บ่ได้มีนะ ได้ไข่ปลาย ไข่ตึงยังบ่ได้พอหน่วย
มันจะไข่เนาะ เขาจะไปทางไหนเนาะ ทางโต๊ะไปแล้วเนาะ
ทางนั่นแหละ มื้อนี้น้องวิก็เด็กทำหู สามารถช่วยแม่ได้แล้วน้องวิก็ ถือขากล้องให้ได้เนาะ มื้อนี้เขามาจากคน ยกมือขึ้น บ่แม่นยกนิ้วมือขึ้น บ่จักคนสามนิ้วแต่ว่า ใบให้บ่ทันโป่งเพื่อนแม่แล้ว หลอกไปทางคุณเนาะ เสียงยังห้องนะ แม่ว่า อืมข้างมันแหละ เสียงมันกุ๊ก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  เสียงเร่งเลยลูก ลบโกด กด พังมันนะ ก็ให้กะก็ให้กกนี่บ่ทันนั่นน่ะเนาะ มันป่งไวให้กก โอ้ยลมเย็นนี่ คอกเป็ด คอกเป็ด ปีนี้กกเหล้ากกนี่มันดอก ดอกจะแบงงามงามเนาะ อืม ขี่ตกเลยพี่น้องนะ นะครับ ไป แย่หมูแดงต่อไปเนาะ เมื่อมือนี้แดดร้อนเนาะ ก็ติดแม่แล่เต็มเต็มมือนี่ มือใด อันเศร้าเล่าเศร้าไก่บ่ไว้ หวางเฮาก็จังไปนำกันอีกเท่านั้น โอ้ ว่าสิออกหน้าเนาะทีแรกเพิ่นยันมันค่ำหรือมันหลอกกุดซะก่อน เอาห้างนี่ไข่บ่ มันไข่เยอะ
เอาสั้นนะลูกทำไมอันนี้
อ๋อ
อยากไม่เอาสั้นเอาให้ ไข่บ่
เออเห็นอยู่
ไข่ตื่นบ่
เห็นอยู่นะ
ไข่ลายบ่
อืม
เออ
หักบหลาย
เออเออ
อันนี้นะ
บ่ออกมาแล้วบ่
อืมอืมอืม อ้ายลาซอยคอยไม่ลาบัดนี้ เก็บเอาค่อยๆ เก็บเอาลูกไปโตเก็บเสือละโตลูก พี่พี่อยู่แค้นแม่พี่ลูกพี่พี่ ไต่ขึ้นมาเทิงน้องพี่ เบิดเลย ปะ สั่นใบใหม่เอาเผื่อไม่แล้วบ่ให้มันหนัก เพิ่นหนัก ห่างๆได้นี่นะ ใบมึงดูนะ เอ้า ห้องหมดแดงห่าง โอ้มีไข่ปะ ไม่ได้บอกว่ามันมีไข่
มีไข่จริงไหม
เออเห็นอยู่เป็นย่อยๆลงย่อยๆลง
โอ้ยมาเด้อสแกตเนี่ยมาแดงมันกันเด้อ
เออแล่เพิ่นเอิ้นไอ้แก๊สไปยังไข่มดแดงน้ำเพิ่น
โอ้ยมันเหยื่อแหละงานสิออกแล้วเดี๋ยว ทางนี้ต่ำ
อืม
หมองนี้แหละหมองมันสิเหี่ย ถ้ามันขึ้นมาคอยแพ้นะ มันทำต่ำๆมัน
ไม่เสียเงาด้วย
เสือเขายาวเด้อ ทำไมมากินต้นสูง แต่มาพอต้นต่ำโอ้ยเบ็ดผสมดุลค่ะน้องไอ้น้องไอ้เนาะ
แต่น้องวิหล่น
น้องอีแขวร้อน โอ้ยน้องอีกก็ได้
ร่างเธอ
แขวร้อนมือแรก
ให้แม่พากันเด้อ
แขวน้องวิร้อนมือแรก ร้อนริมทำอีทำออ นี่ใช่
ลูกก็เลยว่าอยู่
เดี๋ยวเพี้ยวแต่ว่าเขียวร้อนเขียวร้อน ฮะกระร้อนบางอย่างออกมานี่ ไม่พอเอาดึงออกให้
เกี่ยวรถแล้วจ้า ใส่เลย
อืม
เรื่องหือบ่ลูก เรื่องลุงเลื่อนบ่ เลื่อนมาอยู่นะเชิญ
เสียงอีปังพะนะ
มึงมึงมึงใครได้บ้าง ได้อยู่เด้อ เป็นภู
เออไข่ใหญ่ได้ปะเนี่ย ไข่ใหญ่ใหญ่ บ้านนี้ก็อย่างมาหอดต้นไห้เนาะ เงาเพิ่นพัดหักลงมาแบบใดเนาะ ยักหักลงมาแบบใด นี่ได้บอลมาหัก คือว่าได้นี่ แม่นแต่แท้เนาะ แม่นอีหลีเนี่ยเห็นกาบมัน ยังบ่เป็นนั่นน่ะเลย ยังบ่เป็นใบเลยพี่น้องใบให้
แม่เอามาเอาเอามาเอาเอาให้แม่ดู
แต่เป็นหมากเนาะ มึงเนี่ยหมากว้าดกอีหลี
มาเคี้ยว มาเคี้ยวเคี้ยวนะให้แม่ มา
เดี๋ยวสิหักลงมาเนาะอืมดกอีหลีหมากมัน อ่ะอย่าติ้งอย่าติ้ง ที่เบิ่งใกล้ๆนี่ อืม เป็นได
แซ่บ
สมอยู่บ่
ชม
จิชมเด้เนาะก้อยแจ่วหวานแล้วก็เอาลงไปลอย สดกินสดกิน ดกดกโอ้
บิ๊กเอาบิ๊กเอาเดี๋ยวเอามา
เต็มต้น เห็ดกำปั๊มเนี่ยอืมดกอีหลี
เนาะ
โอ้ยใบมีแต่หมาคนโพน แต่เฮาเบิ่งในโทรศัพท์บ่เห็นปานใดเนาะ หมามันบ่ทันใหญ่ กำลังกำลังน้อยๆ เป็นน้าไข่บ่
ตายต้นมากปุ๊บ
อืมนั่นล่ะ
มันลำสื่อเนาะ
ลำสื่อมันแบบ
มันโต
มันบ่ตรงกันนะ
มันเห็ดตามลำมันเด้มันเลยใหญ่มาก
แย่ออกมาจนจำพี่น้องเอ้ย
ให้น้องเบิ่งเลย
ไข่ปลายลาย
บ่
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
ว้าวสิทธิ์ใส่เฮาอีกแล้วนาง
ไปไป
ไหลกันทางอ้อมแน่นแล้วนะ
ไม่แรงไม่ได้เนาะแพงเนาะไม่ใช่อีกไม่แดงให้โลด
<coughs> เบิ้ง มันนี่
หนาแป้เด
เอาหาแป้ไม่เห็นที่กัน ขอก่อนพี่น้องมัน ก่อนอื่นเก็บใบมันออก
มีไข่บ่
นี่อยู่ไข่ปลายปนไข่มากเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บใบตองออกก่อน
อย่าห้องด่าประเทศพี่น้องเด้อมันสิตดใส่
เห็นอยู่ล่ะ
เห็น
แม่ปินไปนั่งนั่งอยู่
ปีนไปทางครูพูพู
<laughs> บอกอีกแล้วอีก
ปีนไปทางพู
มันละบ่
ถ้าปีนไปทาง
ยัง
พู จะปีนไปทางพู
ง่าย
ให้น้องวีคุ้มกล้องให้ กินให้นะเธอ
เห็นอยู่บ่
ถอก ถอกเกลือที่สามแล้ว
เชื่อมันเติมเนาะ มีไข่เชยเนาะ
ไข่มากอยู่พี่น้อง อืม
ห้างกบเดียวเนาะ โอ้ยทำไมมันบ่ห้างสื่อแห่งหลายๆนั่นน่ะ
อืม
มันห้างบ่เนอะมันหลุด ไหลถิ่มเบิด เอาห่อนมือบนนานางจ้ะ
กัดสิ เออมันกัดเบิด
เออ ยังไม่หมดอีก โอ้ เก็บละเอียดแท้ หมดครับขอ
สั่นนั่นนี่
สั่นก็ได้
เก็บไปตอกเหรอ
อ้าวรับมาอีก
บอยให้ฉันมาถอก เห็นอยู่หรอ
ตอบบ่
ฮะ
เห็นแม่อยู่
เห็น
ไปเจอที่สาม โทรเจอที่สามแล้วพี่น้องอ้า
อ้า
มาเห็ดทั้งป้าทั้งผึ่งกระบาล
เอาเอาเอา บ้านนี้สิบ่ให้น้องถอกสิพาน้องเมื่อ แต่แม่แรกสิพาเมื่อเลยแหละ ลูกเอ้ย
ที่ไม่อ้างเอ็ดนะให้เด้อ
ดูดิ อ่ะไป เต็มมือพี่น้องเอ้ย ปัดเอาก่อน
ก็ได้แค่นี้เนาะ
อัดไว้ก่อน น้องวีช่วยด้วย น้องวีช่วยด้วยปิดกล้องไว้ก่อนมันบ่ไม่แล่มันบ่ ได้เธอไข่ได้เธอเป้งพุ่น
ถอกสามเถื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
มือข่อยจนว่ะ
แม่น้อง
หมุนเบิดหมดคัด
แม่น้องมือสิไข่อีดอก
เชื่อไอ้พังพี่น้องปีปีก่อนเฮาไปแหย่เนาะ ใส่อยู่ทงมือนะ แต่ว่ามาเฮาเรือนน่ะออกห่อนอยู่ทิศช่องทิศกับบ่เศร้าบัดปันเศร้านั่น ลอกออกได้มือนี่โดยเฉพาะเล็บมือ ลอกกาบมาควักควักบัดมันเศร้า ฤทธิ์ของหมูแดงสมเนาะ แขนนี่หมุนเบิดข้อหมุนเบิด
หมูเอื้อยเอื้อยบ่มีหมูอะซะ
โดยเฉพาะหิมตาเนาะมันหมักครบ บัดเออพ่องเศร้าไข่ก็จังสิพากันไปอีกเทื่อหนึ่ง
เนาะ พาไปชี้ไกลๆเนาะ
ไปโคกแล้วบัดนี้เนาะ <coughs> มันใหญ่มื้อนี้ก็มานมานได้ เดี๋ยวสิพาไปให้เบิ่งเนาะ สิพาไปเบิ่งอยู่ในกระถาง เปิดได้บ่เฮิงได้แวบเดียว หมดสิออกเบิด มันมีแม่เป้ง เบิ่งเบิ่งสังเกตมึงเด้อ เอามือเข้าไปนี่แกบ่ได้ได้เลยได้ผู้ มันอยากต่อสู้พี่น้อง เนี่ยมึงอ้ายเอามือใกล้ก็บ่ได้พอ ยื้อใส่เฮาสุดๆนะ อ้าขึ้นมา แม่ยื้อใส่เฮา เดี๋ยวสิไขให้เบิ่งเนาะบัดนี้ อึบเอาฝาลงก่อน อืม แน่แน่แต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 ่ เชื่อวะ มันคือปิดคือเปิดเนี้ยอักบันนี่นะ ต้องใช้แม่อัดดีกว่าเก่าวะ หมดเพราะคือย่ามร้ายแต่บอลน้องที่เปิด สงสัยปิดดีกว่าเก่าเนาะ หมดพันหลายๆ เบิ้ง เอาหมดพวกนี้ออกไปก่อนมันคือมันคือยังหมุนออกได้อยู่สะ <coughs> นี่สิไขให้เบิ่งก่อน อึ ไขได้แล้วไขได้แล้ว โอ้หมดกัด อ้าตัวหมูอีหลายอีหลีพี่น้องว่างับไว้ เปิดได้บ่เบิ่ง แม่เป้งสิออกจนอยากเต็มกระแป้ง อ้า แม่เป้งสิออกเออ ข่มไว้ก่อน ย่อค่ะเบิ่งเด้อ
ใส่ด้วย
อืดนักคือคือ อยากเต็มกระแป้งเขาเลย ห้างนี่ใครเยอะ สำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบลงสำนี้เนาะก็ จะลืมก็ไลค์ก็แชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อ พอกันคลิปหน้าเนาะน้องวิจบคลิปให้แน่น้องวิ
ถ้าเป็น
หัวไอ้ น้องวิกินขนมขนมเต็มปาก เดี๋ยวเราก็จบลงก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนี่ก็วิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเองเนาะ เดี๋ยวไปแย่อีกเถื่อหน้าก็ยังสิมีอยู่ยังสิไปอยู่หลายเถื่อเนาะ คลิปนี้ขอลาลงก่อน
การทำมาหากินเนาะก็ต้องไปอยู่เรื่อยๆเลยเนาะ
แม่ต้องไปหาอยู่หากินอยู่ตลอดขอลาลงก่อนเนาะบ้านนี้